สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ YouTube ช่อง KANNIKA TRUCKS บายชินทมดิตครับ มาครับผมพาท่านผู้ชม มาดูงานตักแล้วก็งานสิบล้อนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณไปยังทางท่านเจ้าของกิจการนะครับ เพชรอนันต์นะฮะที่อนุญาตให้กับทางเราเข้ามาสัมผัสถึงบรรยากาศ การทำงานนะผู้ชม มีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะสามหกศูนย์ครับคันนี้ ท่อในเป้าใช้ได้เลย อ่า Mark Ten ไหมโอ้ Mark Ten นะผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของให้พี่เขาก่อน โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้รถรอเลยเนาะ ฝากนะไอ้ฝากนะ
ครับผม
อันเครื่องยังเนี่ย สองร้อยห้าสิบเหรอ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้แรงดีวะวันโว
ก็ ไอ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อย เดี๋ยวลงให้ แต่งเองใช่ไหมคันนี้
อันนี้ ผมไม่ครับครับเจ้าของเก่าเขา
เหรอ
ลงอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่มีคันที่น่าสนใจว่าเดี๋ยวทำมันคลิปเดียวๆดีกว่าเนาะเอ้ยขอดูข้างในหน่อยพี่ อยากเห็นวันโวเป็นยังไง สองร้อยห้าสิบมีโบไหมก่อน
นี่
มีใช่ไหม ปู้ไหม
ไอโป้แค่แค่แต่ง
ไม่ปู้ กี่เกียร์ครับ
เอ่อเป็นเกียร์เกียร์ต่าง
อ๋อเกียร์อีตันสิบ speed
แปดเกียร์
แปดเกียร์ โอเคโอเคครับ เอาผู้ชม เมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทักทายกับทางท่านโชเฟอร์นะครับเอา เต็มแล้วครับโอ้เสียงได้ครับเสียงได้นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สามหกศูนย์ครับฟังเสียงท่อก่อนนี่ <laughs> แหม หอนกำลังดีครับหอนเยอะกว่านี้เดี๋ยวเจ้าตำรับเขา หอนตาม <laughs> เอา นี่ครับนี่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 มาดูคันนี้ครับผู้ชมวอลโว่ครับ สองห้าศูนย์นะฮะ เฮียอีตันนะครับ เอฟ แอล สองห้าศูนย์ครับ โอ้ ถือว่าหายากครับ ในบรรดารถบ่อดินนะฮะ พอบ้านเรานี่ก็นิยมเล่นเป็นรถ ญี่ปุ่นครับผู้ชม โอ้ มาหลายแต่ละ หอยจิบจี้โอ้ไม่ใช่ <laughs> หอยเชอรี่ผู้ชมโอ้ใครมากำจัดมันแถวนี้เนาะเนาะ หอยปากกว้างอะ ศัพท์ของ ทีเสดิร์ดเขาบอก มาร์คสิบครับผู้ชม แม่ซิ่งเลยครับคันนี้จัดองค์ทรงเครื่องมา ใช้ได้ครับใช้ได้ เครื่องฮีโน่นะครับสี่สูบครับ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามแรงม้าครับ รอบวงสวิง ทำได้เร็วที่สุดฮะ เร็วที่สุดไหมยังยังครับแพ้ของฮิตาชิอยู่นิดหน่อยครับ รอบวงสวิง สิบสามจุดสาม รอบต่อนาทีนะฮะ ของฮิตาชินั้น สิบสามจุดห้า รอบต่อนาทีเฉียดเฉียวกันนิดหน่อยครับ เขาบอกว่าตามข้อมูลเทคนิคนั้น ดูกันง่ายๆครับ แต่สิ่งที่ ดูกันเป็นของจริงเลยนี่แหละครับ ต้องมาดูการปฏิบัติครับ บ้านเราครับให้การยอมรับ เร็วจัดจ้านในย่านนี้ เพชรอนันต์นะครับ ไม่กิ๊กกิ๊กเลย แม่รถค่อนข้างที่จะสวยเลยครับผู้ชม มีทั้งสามหกศูนย์นะฮะมีทั้งซีรีส์ห้าครับสามแปดหรือเปล่าผมยังไม่เห็น สามสี่สี่หรือว่าสามแปดครับต้องรอดู ส่วนคันนี้ครับน่าสนใจครับ สองห้าศูนย์ เอฟ แอล Volvo ฮะ ดูทรงหัวแล้วมันจะเป็นหัวรุ่นเก่านะครับ ก็ให้อารมณ์ว่าหัวไม่สูงเท่าไหร่ทุกวันนี้ต้องฮิตฮะหัวสูงสูงครับผู้ชม งานบ่อฮะสมบุกสมบัน ต้องสูงเข้าไว้ครับ มีเทอร์โบนะครับ โอ้ห้องโดยสารนี่กว้างใช้ได้เลยครับ เอาผ่านไปผู้ชม แม่คันนี้ฮะโอ้สามสี่สี่ครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นสามแปดนะผู้ชมถามหลายคนถามว่าดูตรงไหนว่าสามแปด สามสี่สี่ ดูที่ประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับสำหรับ รุ่นฮีโน่นะฮะอ่าค่ายฮีโน่ครับแบรนด์ฮีโน่ จะบอกมาเป็นอ่า โค้ดครับ รหัส เอฟ เอ็ม วัน เอ ครับผู้ชม ใต้รหัสก็จะมีบอกเป็นแรงม้าครับ สามสี่สี่ นี่คือแรงม้าเขานะฮะ ถ้าเป็น อีซูนี่บอกมาหมดเลยครับ ด้านกระจังหน้าประตูข้างซ้ายประตูข้างขวาครับ แรงม้าเต็มเปี้ยครับ ลงบ่อไม่ได้นะผู้ชมเป็นน้ำครับ <laughs> ก็เลยต้องมายืนเสมอแมคโครฮะ เพราะฉะนั้นแมคโครก็จะวาดมือ อยู่ราวประมาณสักสามร้อยหกสิบองศาครับ แม่เมื่อกี้บอกว่าสามร้อยหกสิบไม่ใช่นะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผู้ชมราวๆนะ ต้องวาดแขนวาดมือ รอบคันเลย เอาครับเพิ่งลงใหม่ๆฮะอะไรๆก็ยังดูสดชื่นกันอยู่ จัดจ้านย่านบ้านนอกครับสโลแกนเขา แบกครับแบกทุกคันทุกค่าย ทุกเท่าแก่เลยฮะงานนี้เราขุดในพื้นที่ของเราครับ ไม่ขึ้นลาดยางไม่เข้าเขตชุมชนฮะ อยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำฮะงานชลประทานนะผู้ชม อยู่ที่สมรรถนะของเครื่องยนต์แหละครับแล้วก็ความใจถึงของทีมงานฮะ เท่าแก่ไฟเขียวนี่ก็แบกกันได้ครับ จะมามัวแปดตักสิบตักนี่ไม่ทันกินนะครับ อัดไปเลยฮะสิบสองตักเป็นอย่างน้อย สิบห้าตักเกณฑ์นี้มาตรฐานฮะ วิ่งไม่ไกลวิ่งไม่ไกล โอ้ ใช้ได้เลยครับ ถือว่าอุ้มเลยฮะ แต่ถ้าเกิดว่ายืนข้างล่างนี่ตักอุ้มได้เยอะกว่านี้นะครับเอาไปแล้วครับผม ยังเหลือครับยังเหลือสามหกศูนย์อีกสองคัน วนกันไปวนกันมา <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราพาแนะนำกันไปเรื่อยนะครับ ยังไม่ได้จัดความท้าทายอะไรให้เกิดขึ้นนะผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูความตื่นเต้นใหม่ๆ ให้รับชมกันเยอะแยะครับในพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับ เราจะคอยเกาะติดสถานการณ์นะฮะ กับบรรยากาศงานขุดงานดำครับผู้ชม ช่องเรานี่ชอบอยู่แล้วครับอะไรที่มันท้าทาย บุรีรัมย์ฮะ เอาครับไปแล้วครับผู้ชม เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามและรับชมเจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้าครับลาแล้วครับผม สวัสดีครับ